อืมทุกคนเจมโดนป้ายยามาจากช่อง YouTube พี่เภสัชคนหนึ่งเขาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องคอลลาเจนเขาบอกว่าคอลลาเจนตัวเนี้ยดูดซึมเร็วเห็นผลไวงานวิจัยเพียบเราก็หืมอะจริงเหรออะล้อเล่นนะเปล่าด้วยความที่เจมเป็นสายคอลลาเจนอยู่แล้วเนาะก็อยากที่จะพิสูจน์นิดนึงว่ามันจริงแบบที่เขาบอกหรือเปล่าถ้าอย่างนั้นก็ต้องขอลองกันสักตั้งหนึ่งกับเจ้าตัวนี้ โคโคโรคอลลาเจน Hello welcome Hello welcome สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับเดี๋ยวเจมจะมาพูดถึงคอลลาเจนที่เจมได้กินอยู่ในช่วงนี้นะครับผมพอดีเนาะเจมมีการทดลองกินคอลลาเจนตัวใหม่นะครับที่เจมเพิ่งได้กินตอนนี้ และทุกคนที่ติดตามเจมนะครับก็จะรู้เนาะว่าเจมเนี่ยเป็นสายกินคอลลาเจนเลย ไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนอะไรที่ออกใหม่นะครับคอลลาเจนเกาหลีญี่ปุ่นอเมริกาอะไรแบบนี้นะครับเจมก็กินมาหมดเลยนะครับเพราะว่าคอลลาเจนเนี่ยมีประโยชน์มากมายเลยนะครับไม่ใช่แค่เรื่องผิวพรรณนะครับแต่ว่ายังส่งผลในเรื่องของหนึ่งกล้ามเนื้อสองกระดูกสามข้อต่อนะครับเห็นไหมว่าคอลลาเจนเนี่ยมีประโยชน์กับเรามากมายนะครับไม่ใช่แค่กินเพื่อช่วยเรื่องผิวอย่างเดียวนะสุขภาพด้านอื่นก็สำคัญเหมือนกันและเจมนะครับก็อยากที่จะสรรหาคอลลาเจนที่ดีที่สุดนะครับเพื่อผลลัพธ์ที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านผิวพรรณริ้วรอยสุขภาพผมสุขภาพเล็บแล้วก็กระดูกหรือข้อต่อนั่นเองนะครับเพื่อค้นหาสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็มาบอกต่อกับทุกคนนั่นเองแล้ววันนี้นะครับคอลลาเจนที่เจมจะหยิบมาพูดนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยโคโคโรคอลลาเจนนะครับคอลลาเจนตัวนี้เจมได้ทดลองกินนะครับครบสิบวันแล้วเนาะก็คือหมดหนึ่งซองพอดีนะครับผมแล้วปรากฏว่าผลลัพธ์นะครับค่อนข้างที่จะแบบ นิดนึงที่จะต้องมาพูดอืมเขามีประเด็นนะจริงๆเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้นะครับเจมถูกป้ายยามาโดยช่องพี่เภสัชช่องหนึ่งนะครับใน YouTube เนี่ยแหละต้องบอกว่าเจมก็เหมือนผู้บริโภคทั่วไปก็เหมือนทุกคนเนี่ยแหละนะครับก็ต้องมีการดูรีวิวบ้างนะแล้วก็โดนป้ายยามานะครับซึ่งพี่เภสัชคนนั้นนะครับเขาบอกว่าคอลลาเจนตัวนี้นะครับเป็นคอลลาเจนเกรดพรีเมียมนะครับจากประเทศญี่ปุ่นเลยทีเดียวซึ่งมีขนาดโมเลกุลเล็กทำให้เราดูดซึมได้เร็วนะครับแล้วก็เห็นผลไวนะครับและเขาก็บอกเลยว่าตัวเนี้ยเขามีนวัตกรรมนะครับที่จะช่วยให้ร่างกายของเรานะครับได้รับคอลลาเจนมากกว่าแบรนด์อื่นอีกอะไรแบบนี้นะครับเจมก็ยิ่งหุยอยากลองกินมากๆนะครับแล้วเจมนะครับก็ยังเห็นพี่น้องฉัตรนะครับที่เขาเป็น makeup artist ชื่อดังของประเทศไทยนะครับบอกเลยว่าเขาก็กินคอลลาเจนโคโคโรตัวนี้เหมือนกันนะครับก็ยิ่งทำให้เจมนะครับแบบว่ามั่นใจได้เลยเนาะว่าคอลลาเจนตัวนี้นะครับจะช่วยให้ผิวของเรานะครับมีความเนียนแล้วก็ละเอียดนะครับเพราะว่าดูอย่างผิวพี่น้องฉัตรเป็นตัวอย่างนะผิวพี่เขาดีมากๆนะครับเราก็อยากมีผิวสวยๆแบบนั้นบ้างนั่นเองซึ่งเจ้าโคโคโรคอลลาเจนตัวนี้นะครับเขาอะจะมีซองแบบนี้อยู่ข้างในนะคะแล้วซองแบบนี้ก็แบบว่าดีมากๆเลยนะก็คือ กินหนึ่งครั้งนะครับก็ฉีกซองแล้วก็เทให้หมดซองนะครับเพราะว่าเขาตวงมาให้แล้วนะครับและที่สำคัญแบบนี้มันสามารถที่จะพกพาได้ง่ายนะครับไม่ว่าจะพกไปต่างจังหวัดพกไปที่ทำงานพกไปโรงเรียนหรือว่าพกไปต่างประเทศนะครับก็ง่ายมากๆซึ่งความพิเศษนะครับของเจ้าโคโคโรคอลลาเจนตัวนี้นะครับเขาอะจะเป็นคอลลาเจนแท้คอลลาเจนเกรดพรีเมียมที่นำเข้านะครับจากประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ไม่ใช่แบบว่าเกรดไก่กานะตัวนี้นะครับมาจากบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับที่ครองตลาดคอลลาเจนที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะอย่างบริษัทนิตะเจลาตินจำกัดนะครับซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่แล้วเขาก็มีนวัตกรรมมากมายนะครับเขาแบบว่าเป็นบริษัทที่ผลิตคอลลาเจนและเจลาตินแบบโดยตรงเลยนะครับอืมดังนั้นเขาก็จะมีหลายเกรดแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับเอาง่ายๆก็คือเป็นบริษัทที่ไม่หยุดยั้งพัฒนาในเรื่องของคอลลาเจนรูปแบบใหม่ๆนะและคอลลาเจนตัวนี้นะครับเขาก็มาจากปลาน้ำจืดดังนั้นคนที่แพ้อาหารทะเลนะครับสามารถกินคอลลาเจนโคโคโรตัวนี้ได้นะครับยังไม่พอนะคะสิ่งที่ทำให้เจมว้าวอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือนวัตกรรมในคอลลาเจนโคโคโรนะครับตัวนี้นะไม่ใช่คอลลาเจนแบบว่าทั่วไปที่มีโมเลกุลใหญ่แต่ตัวนี้นะครับเป็นคอลลาเจนเปปไทด์ที่มาในรูปแบบของไดเปปไทด์นะครับต้องอธิบายก่อนว่าคอลลาเจนเนี่ยในท้องตลาดนะครับเขาจะมีทั้งหมดนะครับหลายขนาดหลายโมเลกุลมากๆนะครับเริ่มต้นจากคอลลาเจนธรรมดาคอลลาเจนเปปไทด์ hydrolyzed คอลลาเจนคอลลาเจนไตรเปปไทด์คอลลาเจนไดเปปไทด์อะไรแบบนี้นะครับก็จะมีแบบว่าแล้วแต่ขนาดแล้วแต่โมเลกุลของโครงสร้างนั้นๆนะครับผมแต่เจ้าโคโคโรคอลลาเจนตัวนี้นะครับเขาเลือกขนาดคอลลาเจนนะครับที่มีขนาดเล็กมากๆเล็กเรียกได้ว่าเล็กที่สุดในตลาดตอนนี้เลยนะครับนั่นก็คือรูปแบบของไดเปปไทด์เป็นแบบพิเศษนะครับซึ่งเป็นแบบโพลีนต่อกับไฮดรอกซีโพลีนนะครับแล้วก็ไฮดรอกซีโพลีนกับไกลซีนนะครับแบบนี้เนาะทำให้ร่างกายของเรานะครับสามารถที่จะดึงไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆเนาะเพราะว่ามันเป็นขนาดเล็กแล้วนะครับและยังไม่พอนะครับเขายังมากับนวัตกรรม Wellnex นะครับ Wellnex เนี่ยช่วยในเรื่องของการดูดซึมได้นะครับแล้วก็ออกฤทธิ์จำเพาะนะครับและตรงกับปัญหาที่เรากังวลนะครับนั่นก็คือจะช่วยในเรื่องของเพิ่มความชุ่มชื่นให้ผิวนะครับช่วยให้ผิวเรียบเนียนขึ้นยืดหยุ่นขึ้นนะครับแล้วก็ผิวที่ขรุขระนะครับก็จะค่อยๆเรียบขึ้นนั่นเองริ้วรอยตื้นๆนะครับก็ดีขึ้นแล้วก็ความเสียหายจากการโดนแดดนะครับมันก็จะดีขึ้นเหมาะมากๆเลยกับคนที่โดนแดดเผานะครับแล้วก็ช่วยป้องกันนะครับให้ผิวของเรานะทนทานแดดได้มากขึ้นนะครับและยังไม่พอนะครับนวัตกรรม Wellnex เนี่ยยังช่วยในเรื่องของคนที่เริ่มมีอายุแล้วนะครับแบบว่าปวดหลังปวดข้อปวดเข่าแบบนี้นะครับเนื่องจากข้อต่อนะครับเขาอะได้ทดสอบกับคนจริงๆนะครับโดยการที่ให้คนที่เขามีปัญหาเรื่องข้อต่อเนี่ยนะครับกินคอลลาเจนตัวนี้นะครับเข้าไปนะครับแล้วปรากฏว่า ช่องว่างระหว่างข้อต่อนะครับมันน้อยลงทำให้คนที่เขาปวดข้อปวดเข่าอะไรแบบนี้นะครับรู้สึกว่ามันทุเลาลงนะครับแล้วก็ดีขึ้นนะครับนี่เห็นไหมคอลลาเจนมีประโยชน์มากมายเลยไม่ใช่แค่เด็กหรือว่าคนที่ดูแลเรื่องความสวยความงามเท่านั้นนะครับแต่ยังเหมาะกับผู้ใหญ่ด้วยนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทริคในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับคอลลาเจนสำหรับเจมนะครับอย่างแรกเลยหนึ่งคอลลาเจนต้องมีขนาดโมเลกุลที่เล็กนะครับอย่างที่สองคอลลาเจนจะต้องเป็นคอลลาเจนที่มีความบริสุทธิ์แล้วก็ชงแล้วจะต้องละลายหมดไม่จับเป็นก้อนนะครับแล้วก็ชงแล้วน้ำจะต้องใสนะและอย่างที่สามนะก็จะต้องเชื่อถือได้นะคะเพราะว่าเรากินอะไรเข้าไปแบบนี้เนาะเราก็จะต้องศึกษาข้อมูลนิดนึงว่าเขาน่าเชื่อถือหรือเปล่านะคะเป็นคอลลาเจนแท้ไหมหรือว่ามีที่มาที่ไปยังไงหรือเปล่านะครับเจมฝากไว้สามข้อนี้นะครับแล้วเจมก็จะมาชงให้เพื่อนๆดูเลยนะครับกับโคโคโรคอลลาเจนว่าเป็นยังไงบ้างนะครับจะสังเกตได้ว่าเนี่ยเจมอะชงกับน้ำเปล่าให้ดูนะครับเพื่อที่จะโชว์เนาะว่ามันเป็นยังไงมันละลายหมดหรือเปล่านะครับอืมนี่เจมก็จะแกะซองแล้วก็ชงให้เพื่อนๆดูให้เห็นจะๆไปเลยนะครับผมนี่และนี่นะครับก็เป็นคอลลาเจนนะครับที่ชงกับน้ำเปล่านะครับย้ำว่าชงกับน้ำเปล่านะจะเห็นว่ามันใสมากมันใสแล้วก็ละลายหมดนะครับเดี๋ยวเจมขออนุญาตกินเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าผิวจะได้ชุ่มชื่นนะครับแล้วก็เรียบเนียนด้วยตากแดดก็ไม่ดำด้วยเนาะเดี๋ยวขอกินก่อนเลยแล้วกันนะ อืมเขาก็จะมี tagline ของเขานะครับนั่นก็คือโคโคโรคอลลาเจนคอลลาเจนใสกิ้งให้ผิวใสวิ้งจากญี่ปุ่นคราวนี้นะครับมาพูดถึงในเรื่องของผลลัพธ์กันบ้างดีกว่านะว่าตลอดสิบวันที่เจมกินเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับต้องบอกก่อนนะคะว่าเจมซื้อแบบซองมานะครับเพื่อที่จะทดลองกินก่อนนะครับและแบบซองเนี่ยเขาก็บรรจุซองเล็กๆแบบนี้นะครับทั้งหมดสิบซองด้วยกันสิบซองด้วยกันนะครับสิบซองเล็กเจมกินหมดไปแล้วและปรากฏว่าสิ่งที่เจมเห็นผลนะครับนั่นก็คือหนึ่งผิวชุ่มชื่นขึ้นมากๆนะครับและมันเป็นการชุ่มชื่นแบบทั้งตัวมันไม่ใช่แบบว่าชุ่มชื่นแค่หน้านะแต่แบบว่าหน้าคอหลังลำตัวแขนขา ทุกอย่างจริงๆนะครับมันชุ่มชื่นขึ้นอย่างวิธีสังเกตง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆก็แบบแบบว่าตัวเนี้ยเราไม่ได้ทาโลชั่นส่วนไหนเนี้ยเวลาเราลูบๆตัวเราจะรู้ใช่ไหมเวลาเราแต่งตัวอาบน้ำอะไรแบบเนี้ยเราจะรู้ตัว แต่พอกินคอลลาเจนนะคะปรากฏว่าผิวส่วนที่ไม่ได้ทาโลชั่นส่วนที่เราคิดว่ามันจะต้องแห้งแน่ๆอะไรแบบนี้นะปรากฏว่าผิวไม่แห้งนะครับผิวเนียนนุ่มทั้งตัวเลยยิ่งตอนอาบน้ำลูบๆสบู่อะไรเงี้ยเรารู้สึกเลยว่าเฮ้ยผิวมันชุ่มชื่นขึ้นแล้วมันก็เนียนขึ้นนั่นเองและอย่างต่อมานะครับที่เจมรู้สึกนั่นก็คือในเรื่องของรูขุมขนนะคะ เหมือนกับว่าผิวมันอิ่มผิวมันฟูขึ้นอ่ะรูขุมขนมันก็เลยดูเล็กลงนะครับแล้วก็เรื่องอะไรอีกเรื่องเส้นริ้วรอยนะครับเล็กๆเจมจะมีริ้วใต้ตาเล็กๆนะครับผมเนื่องจากอายุด้วยแหละเจมเริ่มมีอายุแล้วนะครับพวกริ้วมันก็เริ่มมานะปรากฏว่าริ้วที่มันเกิดจากแบบว่าการนอนดึกหรือการแบบว่าแต่งหน้าจัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ดีขึ้นแล้วก็เรื่องของเล็บนะครับก็แบบว่าแข็งแรงขึ้นจมูกเล็บอะไรแบบนี้เนาะก็ไม่ฉีกไม่ลอกอะไรแบบนี้แล้วก็เรื่องผมนะครับก็รู้สึกว่าผมยาวไวขึ้นนะส่วนตัวแล้วนะคะเจมรู้สึกเท่านี้นะเพราะว่าในเรื่องของแบบว่าปวดเข่าหรือว่าข้อกระดูกอะไรแบบนี้นะครับเจมยังไม่มีปัญหาตรงนั้นนะครับแต่ว่าจากที่เจมได้อ่านวิจัยต่างๆของบริษัทคอลลาเจนที่เขานำเข้ามานะครับซึ่งเขาก็มีงานวิจัยในเรื่องนี้รองรับทำให้เจมก็มั่นใจนะครับถ้าคนที่มีปัญหาเรื่องข้อกระดูกเรื่องการปวดเมื่อยต่างๆนะครับก็น่าจะช่วยแล้วก็เห็นผลอย่างแน่นอนและจากที่เจมได้กินคอลลาเจนแบบว่ามาแบบตลอดเวลานะครับคลิปวิดีโอนี้เนาะเจมก็จะมาบอกเคล็ดลับแล้วกันเนาะว่าเออกินคอลลาเจนยังไงให้มันเห็นผลนะครับผมเพื่อที่จะให้เพื่อนๆเนาะไปทำตามแล้วก็จะได้เห็นผลแบบเจมหนึ่งเลยกินคอลลาเจนตอนท้องว่างนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงตื่นนอนทันทีหรือว่าก่อนนอนนะครับแนะนำให้กินคอลลาเจนตอนท้องว่างนะครับจะเห็นผลมากๆอย่างที่สองนะครับแนะนำให้กินคอลลาเจนคู่กับวิตามินซีนะคะเพราะวิตามินซีเนี่ยจะช่วยให้การดูดซึมคอลลาเจนอ่ะมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็ทำให้ร่างกายของเรานะครับสังเคราะห์คอลลาเจนได้มากขึ้นและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีของเจ้าโคโคโรคอลลาเจนนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้นะครับมันไม่ใช่คอลลาเจน pure ๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาผสมเจ้าตัว acerola cherry สกัดนะครับที่ให้วิตามินซีจากธรรมชาติที่แบบเข้มข้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะอย่างที่สามนะคะเวลากินคอลลาเจนอะไรเงี้ยเนาะเจมแนะนำให้ผสมคอลลาเจนนะกับน้ำผลไม้นะคะผสมลงไปเลยนะมันไม่ทำให้รสชาติเปลี่ยนนะครับแถมได้ประโยชน์มากขึ้นด้วยเพราะว่าในน้ำผลไม้นะครับก็จะมีสารอาหารนะที่จะทำให้ร่างกายของเรานะครับสดชื่นมากขึ้นแล้วก็เห็นผลในเรื่องของการดูดซึมคอลลาเจนมากขึ้นเพราะว่าในน้ำผลไม้ก็มีวิตามินซีนั่นเองอย่างที่สี่นะครับถ้าใครอยากมีผมยาวนะเจมแนะนำให้ผสมคอลลาเจนนะครับกับนมถั่วเหลืองหรือน้ำเต้าหู้นะครับจะช่วยให้ผมกับเล็บนะครับยาวไวขึ้นนะเพราะว่าในถั่วเหลืองมีไฟโตเอสโตรเจนนั่นเองหรือว่าฮอร์โมนเพศหญิงแบบธรรมชาตินะครับและนี่นะครับก็คือ trick แล้วก็เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับที่เจมแบบว่ามาบอกเพื่อนๆเนาะและถ้าเพื่อนๆทำตามรับรองเห็นผลแน่นอนนะครับคราวนี้นะครับจะมาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าจากที่เจมกินเจ้าตัวโคโคโรคอลลาเจนนี้นะครับเป็นเวลาสิบวันเจมเห็นผลแล้วก็รู้สึกติดใจนะครับจนตอนนี้นะแบบว่า สั่งซื้อแบบกล่องกันเลยทีเดียวนะแบบซองนี้นะคะบรรจุสิบซองเล็กนะครับแต่แบบกล่องนี้นะครับบรรจุ ยี่สิบสี่ ซองเล็กก็กินได้เกือบเดือนเลยนะครับแล้วราคานะครับก็ดีกว่าเจ้าซองนี้มากๆนะครับก็ทำให้แบบเราประหยัดเงินขึ้นแต่ว่าถ้าใครอยากทดลองกินก่อนนะครับก็เริ่มต้นแบบเจมก็ได้นะครับโดยการซื้อแบบซองนี้มาลองก่อนนะครับถ้าเห็นผลแล้วก็ติดใจแบบเจมก็กระเถิบไปเป็นแบบกล่องเนาะก็จะคุ้มกว่าและราคานะครับก็ดีมากๆเลยเดี๋ยวเจมขออนุญาตบอกโปรโมชั่นนะครับเผื่อใครสนใจซื้อเนาะแล้วก็ช่องทางการสั่งซื้อนะครับผมใครที่สนใจเจ้าโคโคโรคอลลาเจนตัวนี้นะครับสามารถที่จะ add ไลน์ไปหา ทางแบรนด์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเจมจะขึ้น ไลน์ แอดไว้ให้นะ ก็คือ แอท โคโคโรจุดคอลลาเจนนะครับ หรือว่าไปที่เพจคอลลาเจนโคโคโรเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวเจมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยเนาะ และคลิปวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวเจมขออนุญาตจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะ หวังว่าการรีวิวของเจมในคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะช่วยเป็นข้อมูลในการตัดสินใจของเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่กำลังกินคอลลาเจนหรือสนใจกินคอลลาเจนอยู่นะครับ แบรนด์โคโคโรก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่คุณภาพดีเลย แล้วก็แนะนำนะครับ และรายละเอียดทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเจมจะทิ้งไว้ให้ที่ description box นะครับ แล้วก็ top comment ข้างล่างนะครับผม ยังไงลองตามไปดูเลยนะครับ ก็เจมขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้า ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้เจมด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย